สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้บ้านนิยายขอเสนอ เรื่องจริงที่นำมาเล่า เพื่อตีแผ่ให้เห็นถึงบาปบุญคุณโทษ เรื่อง กฎแห่งกรรม ซึ่งประพันธ์โดยคุณทอเลียงพิบูลย์ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ เสาร์อาทิตย์ เวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ ในวันนี้ขอเสนอตอนที่มีชื่อว่า ตายแล้วเกิดใหม่ ตอนจบค่ะ ลำดับต่อจากนี้ ผู้สนใจได้สอบถามปัญหาจากศาสตราจารย์ ดร.เอียน สตีเวนสัน 1. สมเด็จพระสังฆราชทรงถามว่า ตายแล้วไม่สูญใช่ไหม ศาสตราจารย์ ดร.เอียน สตีเวนสันตอบว่า ใช่ 2. ศาสตราจารย์เกลียวบุญนาคถามว่า เคยพบบ้างไหมที่ปรากฏว่า พ่อกลับมาเกิดเป็นลูกของตนเอง โดยท่านอ้างถึงหนังสือที่อ่านพบเรื่องจุติปฏิสนธิร่วมกัน ศาสตราจารย์ดร.เอียน สตีเวนสันตอบว่า เคยพบเรื่องแบบนี้ในประเทศอินเดีย1ราย สามีตาย ภรรยากำลังตั้งครรภ์ แล้วว่ามาเข้าท้องภรรยาของตนเองเกิดใหม่ 3. มีผู้สนใจถามถึงรายละเอียดเพิ่มเติม ในรายเด็กหญิงชาวอเมริกันว่า ชาติก่อนเป็นใครอยู่ที่ไหน ศาสตราจารย์ดร.เอียน สตีเวนสันตอบว่า เด็กหญิงอเมริกันคนนั้น เมื่ออายุ 2-3 ขวบ ที่ฝันอยู่เรื่องเดียวกันซ้ำๆ คือฝันว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่ จูงเด็ก แล้วเกิดก้อนหินถล่มมาใส่นั้น เล่าให้มารดาของตนฟังว่า ภาพภูเขานั้นเป็นภาพคล้ายทางภาคเหนือของประเทศอินเดีย แถบเมืองดาจิริง ซึ่งเป็นที่สงสัยว่า ชาติก่อน เด็กคนนี้จะเป็นชาวอินเดีย แถบเมืองดาจิริง เรื่องนี้ไม่มีข้อพิสูจน์อะไรที่แน่นอนสำหรับในรายนี้ 4. ผู้สนใจถามว่า ในจำนวน 600 รายที่ท่านศาสตราจารย์ดร.เอียน สตีเวนสันศึกษาค้นคว้านี้ มีรายใดบ้างที่เด่นชัดแน่นอนว่า ตายแล้วเกิดใหม่ ศาสตราจารย์ดร.เอียน สตีเวนสันตอบว่า ในจำนวน 600 รายนี้ ที่ชัดเจนค่อนข้างจะแน่นอน มีอยู่เพียง 20 ราย และในจำนวน 20 รายนี้ จะว่ารายใดเด่นชัดกว่ากันตอบยาก เพราะมีหลักฐานต่างๆ พอๆกัน 20 รายนี้ ในประเทศอินเดีย 7 ราย 阿ลาสก้า 7 ราย บราซิล 2 ราย เลบานอน ซีลอน และอื่นๆ 5. ผู้สนใจถามว่า การศึกษาค้นคว้าเรื่องการเกิดใหม่นี้เกิดประโยชน์อะไร ศาสตราจารย์ดร.เอียน สตีเวนสันตอบว่า การศึกษารายต่างๆเหล่านี้เกิดประโยชน์ทางแพทย์ด้านการรักษาจิต เช่น ในคนไข้มีอาการทางจิตบางอย่าง หรือเกิดความกลัวอะไรขึ้นมา เหตุผลเกี่ยวกับตายแล้วเกิดใหม่ ย่อมนำมารักษาจิตใจของผู้ป่วยให้ผ่อนคลายลง โดยเป็นผลของชาติก่อน อีกประการหนึ่ง ประเทศทางตะวันตกไม่เจอเรื่องตายแล้วเกิดใหม่ เพราะฉะนั้น เมื่อทราบว่าตายแล้วเกิดใหม่ คนเราจะได้ทำความดี ชาติหน้าเกิดใหม่จะได้ดียิ่งขึ้น จึงเป็นปัญหาเรื่องบาปบุญต่างๆ ปัจจุบัน พ่อแม่จะตักเตือนดุว่าเด็กสมัยใหม่นี้ ซึ่งดูออกจะวุ่นวายกันอยู่นี้ ก็จะได้นึกถึงว่า มันมีเรื่องราวมาแต่ชาติก่อน ไม่ใช่มาเกิดในชาตินี้ 6. สมเด็จพระสังฆราชทรงกล่าวสนับสนุนเพิ่มเติม มีใจความว่า พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ให้ทำกรรมดี ตายสูญไม่กลัวบาป ตายเกิดกลัวบาป จึงต้องทำความดี 7. ศาสตราจารย์คลุ้มวัชโรบลกล่าวเพิ่มเติมว่า ตามที่เคยพบบิดากลับมาเกิดเป็นบุตรนั้น แสดงว่าวิญญาณต้องมีจริง เด็กปฏิสนธิเป็นตัวตนยังไม่มีวิญญาณ เมื่อพ่อตายวิญญาณจึงเข้าตัวเด็ก ฟังแล้วทำให้เข้าใจว่า วิญญาณมีจริง 8. นายแพทย์ประพันธ์พืชผล ผู้ฟังอยู่ข้างล่าง ส่งปัญหามาถามคือ อยากถามตัวท่านผู้บรรยายว่า ท่านผู้บรรยายเองมีความเชื่อในเรื่องตายแล้วเกิดใหม่นี้หรือไม่ ศาสตราจารย์ดร.เอียน สตีเวนสันกล่าวว่า ตัวข้าพเจ้าเชื่อว่า คนเราตายแล้วเกิดใหม่ 9. มีผู้สนใจถามว่า เวลานี้มนุษย์เราเกิดมากมายเหลือเกิน สถิติตายน้อยกว่าเกิดมาก วิญญาณมาจากที่ไหนกันที่มาเกิดใหม่ ศาสตราจารย์ดร.เอียน สตีเวนสันตอบว่า มนุษย์เราเกิดและตายมานานแล้ว เมื่อ 50,000 ปีมีมนุษย์น้อย ปัจจุบันถึง 3,000 ล้านคน จึงเข้าใจว่า วิญญาณคงมีเพียงพอ เพราะมนุษย์เราตายกันมานานแล้ว อาจมีได้นานถึง 15-20 ชาติ แล้วกลับมาเกิดใหม่ วิญญาณที่เหลือจึงควรจะมี 10. มีผู้สนใจถามว่า ท่านผู้บรรยายเคยศึกษาพบรายที่ระลึกชาติเกิดได้ว่า เดิมเป็นสัตว์แล้วมาเกิดเป็นมนุษย์บ้างหรือไม่ ศาสตราจารย์ดร.เอียน สตีเวนสันตอบว่า ข้าพเจ้ายังไม่พบหลักฐานที่ว่า เดิมเป็นสัตว์แล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ 11. สมเด็จพระสังฆราชทรงกล่าวเพิ่มเติมมีใจความว่า ในพุทธกาลเคยปรากฏว่า คนไปเกิดเป็นสัตว์ก็มี จากสัตว์เป็นมนุษย์ก็มี และทรงกล่าวถึงผลของกรรมทำให้เกิดเป็นสัตว์ และเมื่อมนุษย์ยังมีกิเลส มีกรรม ก็ต้องเวียนว่ายตายเกิด หมดกิเลสเท่านั้นจึงจะไม่เกิด คือพระนิพพาน 12. มีผู้สนใจถามว่า อยากทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับแม่ชีรายหนึ่งที่นครศรีธรรมราช ซึ่งทราบว่าท่านผู้บรรยายได้ไปศึกษาเรื่องนี้มา ศาสตราจารย์ดร.เอียน สตีเวนสันตอบว่า รายของแม่ชีที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นรายหนึ่งที่น่าสนใจ แต่ตามที่สอบถามพยานหลักฐานต่างๆไว้ ยังได้น้อยกว่าในต่างประเทศ เพราะแม่ชีไม่เคยเล่าให้คนอื่นฟัง แต่ก็มีหลักฐานในรายนี้ว่า มีการตายแล้วเกิดใหม่ ศาสตราจารย์หลวงพินภาคพิทยาเพศ สรุปว่า กระผมในนามของสมาคมขอขอบคุณท่านผู้ฟังทั้งหลายที่มานั่งฟังอยู่เป็นเวลาช้านาน ปาฐกถาเรื่องนี้เป็นที่น่าสนใจที่สนับสนุนพระพุทธศาสนา เป็นเรื่องที่ควรจะใฝ่ใจนึกถึงไว้ สำหรับท่านผู้บรรยายได้ทำการค้นคว้าศึกษาอย่างจริงจังละเอียดละออ สอบถามพยานปากคำต่างๆไว้อย่างมากมาย กระผมในนามของสมาคมขอขอบคุณท่านทั้งหลาย และขอบคุณท่านผู้บรรยายคือศาสตราจารย์ดร.เอียนสตีเวนสันไว้ณที่นี้ด้วย ศาสตราจารย์ดร.เอียนสตีเวนสันกล่าวขอบคุณที่ประชุมและขอร้องว่า หากท่านผู้ใดรู้หรือมีรายที่ตายแล้วเกิดใหม่ โปรดแสดงให้สมาคมทราบ ซึ่งจะได้รวบรวมไว้เพื่อทำการศึกษาค้นคว้ากันต่อไป และในปีหน้าจะเดินทางมาค้นคว้าเรื่องนี้ในประเทศไทยอีก ข้อความตามที่กล่าวมาแล้ว ข้าพเจ้าได้คัดลอกบางตอนในเรื่องตายแล้วเกิดใหม่ เนื่องด้วยท่านศาสตราจารย์ประดิษฐ์ตันสุรัตน์ ได้กรุณามอบหนังสือให้ข้าพเจ้าหนึ่งเล่ม เป็นหนังสืออนุสรณ์ในงานพระราชทานเพลิงศพ ท่านศาสตราจารย์นายแพทย์หลวงพินภาคพิทยาเพศ ในวงเล็บ พินเมืองแมน ณ เมนหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาส งานเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2520 แต่ข้าพเจ้าได้รับเมื่อต้นเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2521 เมื่อได้มีโอกาสอ่าน ก็เกิดสนใจในคำปาฐกถาเรื่องตายแล้วเกิดใหม่ จึงได้โทรศัพท์ไปเรียนท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ประดิษฐ์ตันสุรัตน์ ให้ช่วยพาไปหาอาจารย์นายแพทย์เชียนสิริยานนท์ เพื่อขออนุญาตคัดบางตอนในหนังสือเล่มนั้น ลงในหนังสือชุดกฎแห่งกรรม จากนั้นไม่นาน ศาสตราจารย์นายแพทย์ประดิษฐ์ตันสุรัตน์ได้บอกมาทางโทรศัพท์ว่า อาจารย์นายแพทย์เชียนสิริยานนท์ยินดีอนุญาตให้คัดลงพิมพ์ได้ไม่ต้องเสียเวลาไปหา เมื่อข้าพเจ้าได้อ่านบรรยายปาฐกถาของศาสตราจารย์ดร.เอียนสตีเวนสัน ในเรื่องตายแล้วเกิดใหม่ มีความสนใจในคำถาม10ข้อ เพราะทำให้ข้าพเจ้านึกขึ้นได้ว่า เมื่อหลายปีผ่านมาแล้ว ได้รับจดหมายบันทึกฉบับหนึ่งของสุภาพสตรีจากนครสวรรค์ เป็นเรื่องประหลาดน่าคิดมาก ข้าพเจ้าขอสอดข้อคิดไว้ด้วย ดังมีความว่า คืนหนึ่งเดือนหงาย ดิฉันนอนไม่หลับ ลุกขึ้นมาหน้าบ้าน นั่งดูดวงจันทร์ส่องแสงสว่างทั่วไป แสงสว่างของดวงจันทร์คืนนั้น เราสามารถจะมองเห็นเส้นลายมือได้ชัดเจน ดิฉันนั่งมองดูดวงเดือนบนท้องฟ้าอย่างจิตใจสบาย คืนนั้น ดวงจันทร์สาดแสงส่องสว่างทั่วทั้งตรอกทั้งซอย ทั่วมุมในเมืองนครสวรรค์ มองชัดเจนได้ไกลออกไป ดิฉันมองดูแสงสว่างของดวงเดือนไม่นาน สายตามองดูไกลออกไปทางมุมถนนที่เงียบสงัดยามค่ำคืนอย่างเพลิดเพลิน ด้วยความสุขใจ ไม่ง่วงนอน นานๆจะมีความสุขสบายใจกับแสงสว่างของดวงเดือนสักครั้ง เมื่อกำลังเพลิดเพลินกับแสงจันทร์อยู่นั้น สายตาก็หันไปมองเห็นคนกลุ่มหนึ่ง ประมาณ 7-8 คน กำลังเดินมาแต่ไกล คนเหล่านั้นรู้สึกจะผิดกว่าธรรมดา เดินอย่างเงียบๆ ใกล้เข้ามา พอจะมองเห็นสีเสื้อที่ใส่ มีจุดเป็นดวงด่างเล็กใหญ่ด้วยกันทุกคน ทำให้ประหลาดใจ ทำให้ไม่แน่ใจว่า พวกนี้เป็นคนดี หรือคนร้าย หรือพวกปล้น ดิฉันรีบหลบเข้าบ้าน ปิดประตูลงกลอน แล้วแอบดูทางช่อง พอจะเห็นได้จากแสงเดือนอย่างชัดเจน คนเหล่านั้นผ่านมาใกล้ เห็นจุดดำด่างใหญ่เล็ก แปลกกว่าคนธรรมดา ทุกคนเดินเฉยหุบปาก ไม่ได้ยินเสียงพูด เสียงกระซิบอะไรกันเลย ดิฉันแอบมองเห็นผ่านหน้าบ้านไปแล้ว อยากจะรู้ว่า พวกนี้ไปไหนกัน จึงแง้มประตูบ้านออกดู ก็เห็นคนพวกนั้นเดินหายเข้าไปในเล้าหมู นึกไม่ออกพวกนี้เข้าไปทำไมในเล้าหมู เพราะไม่มีทางออก ดิฉันเฝ้าดูว่าจะได้ยินเสียงหมูในเล้าส่งเสียงร้อง ก็เงียบ ดิฉันคอยดูคนพวกนั้น เมื่อไหร่จะกลับออกมาจากเล้าหมู คอยนานจนดึกมาก คนในบ้านหลับกันหมด ดิฉันจึงนอน จนรุ่งเช้า ดิฉันยังนึกถึงเหตุการณ์ที่ได้เห็นเมื่อคืนนี้ได้ดี อดอยู่ไม่ได้จึงถามเจ้าของเล้าหมู ซึ่งกำลังเดินออกมาอย่างยิ้มแย้มว่า เมื่อคืนนี้มีอะไรผิดแปลกในเล้าหมูบ้าง แกตอบอย่างยิ้มยิ้มว่า มีครับ ดิฉันก็สนใจจึงอยากทราบรีบถามว่า มีอะไรผิดแปลกเหรอ เจ้าของเล้าตอบอย่างอารมณ์เย็นว่า เมื่อเช้ามืด แม่หมูของผมมันออกลูกมาหลายตัว ดิฉันขอเข้าไปดูในเล้าก็เห็นแม่หมูนอนให้พวกลูกกินนม ดิฉันก็แปลกใจ ที่เห็นลูกหมูเหล่านั้น มันมีจุดใหญ่จุดเล็กตามที่ดิฉันได้เห็นเมื่อคืนนี้ นับว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์เท่าที่ดิฉันเคยพบเคยเห็นในชีวิต ดิฉันอยากทราบว่า เรื่องนี้เข้ากฎแห่งกรรมของคุณทอเขียนหรือเปล่าคะ ในเรื่องคนกลับชาติมาเกิดเป็นสัตว์ ครั้งนั้นข้าพเจ้าไม่ได้ออกความเห็นอะไรต่อไป ได้แต่ขอบคุณที่ส่งเรื่องประหลาดมาให้พิจารณา เพราะข้าพเจ้าไม่ชอบเดาในเมื่อตัวเองไม่รู้จริง และไม่แน่ใจว่าผิดหรือถูก ข้าพเจ้าจึงขอนำข้อความเหล่านั้นมาฝากไว้ในที่นี้ เพื่อท่านผู้สนใจและผู้มีความรู้ดี จะได้ช่วยกันพิจารณาเหตุผล เพื่อจะได้พิสูจน์ต่อไป ข้าพเจ้าขอขอบคุณอาจารย์นายแพทย์เชียรศิริยานนท์ ที่อนุญาตให้คัดเลือกบางตอนพิมพ์ได้ และขอขอบคุณท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ประดิษฐ์ตันสุรัตน์ ที่ได้กรุณามอบหนังสือและได้ช่วยเป็นธุระจัดการขออนุญาตให้ด้วยความเรียบร้อย หลังจากข้าพเจ้าได้เขียนเสร็จแล้ว ได้ส่งต้นฉบับไปให้อาจารย์นายแพทย์เชียรศิริยานนท์พิจารณาข้อความก่อนจะส่งโรงพิมพ์ ก็ได้รับจดหมายตอบตามข้อความต่อไปนี้ เรียนคุณทอเลียงพิบูลที่เคารพ ผมได้รับหนังสือ4 เล่มและต้นฉบับนี้แล้ว ด้วยความขอบพระคุณยิ่ง ผมได้ติดตามเรื่องกฎแห่งกรรมต่างๆของท่านหลายเรื่องมานานแล้ว ด้วยรู้สึกเห็นดีเห็นชอบและชื่นชมในการเขียนของท่านตลอดมา เพราะฉะนั้น หากจะให้ผมได้มีส่วนรับใช้อะไร ก็ยินดีมากครับ อนึ่ง เนื่องด้วยต้นฉบับในหนังสือพระราชทานเพลิงศพ ท่านศาสตราจารย์หลวงพินภาคพิทยาเพศ มีปรูฟผิดชื่อคนอยู่เล็กน้อย ผมได้แก้ในต้นฉบับนี้แล้วครับ ด้วยความเคารพอย่างสูง นายแพทย์เชียร สิริยานนท์ กองแพทย์ ศาลคดีเด็กและเยาวชนกลาง หลักเมือง กไก่จุดททหารจุด2ข้าพเจ้าไม่สามารถจะลืมได้ จึงขอขอบคุณมาในที่นี้อีกครั้งหนึ่ง เรื่องเล่าเรื่องนี้คงให้คติและข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิตกับท่านผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ หากมีบุญกุศลใดๆอันเกิดจากการนำเรื่องนี้มาเผยแพร่ พึ่งขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้แก่คุณทอเลียงพิบูล ท่านเจ้าของเรื่องและผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน และขอท่านทั้งหลายจงโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์และความสุขเช่นเดียวกับพึ่งจะได้รับณการบัดนี้ด้วยนะคะ เรื่องต่อๆไปจะเป็นเรื่องอะไรติดตามรับฟังกันได้ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ